คอมฟอร์ตโซนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่ก็เป็นสถานที่แห่งความเมื่อยล้าเช่นกัน หากคุณต้องการเติบโตและเปลี่ยนแปลง คุณต้องก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณ ความกลัวเป็นอารมณ์ปกติของมนุษย์ มีไว้เพื่อปกป้องเราจากอันตราย แต่ความกลัวก็สามารถขัดขวางเราจากการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดได้ วิธีเดียวที่จะเอาชนะความกลัวได้ คือการเผชิญหน้ากับมันตรงๆ อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำคุณ ก้าวเล็กๆนอกเขตความสะดวกสบายของคุณ และเฝ้าดูความกลัวของคุณจะละลายไป การมีกรอบความคิดในการเติบโตเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวในอดีตมากำหนดคุณ ตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงสำหรับตัวคุณเอง อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคราวเดียว เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในเขตความสะดวกสบายของคุณ เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จงใช้เวลาเพื่อเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และก้าวไปข้างหน้าต่อไป ค้นหาระบบสนับสนุน รอบล้อมตัวคุณด้วยผู้คนที่เชื่อในศักยภาพในตัวคุณ และใครๆก็จะสนับสนุนคุณในการเดินทางของคุณ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันเป็นวิธีที่เราเรียนรู้และเติบโต อย่าปล่อยให้ความกลัว ความล้มเหลว มาฉุดรั้งคุณจากการเสี่ยงเพื่อจะออกไปเรียนรู้ อดทนการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าหวังว่าจะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน เพียงแค่พยายามทำมันต่อไป แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายในที่สุด สนุกกับการเดินทาง การเดินทางมีความสำคัญ พอๆกับจุดหมายปลายทาง ใช้เวลาในการลิ้มรสประสบการณ์ และเรียนรู้จากมัน เชื่อสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณคือระบบนำทางภายในของคุณ ฟังแล้วมันจะพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง แสดงตัวตน มุ่งเน้นไปในช่วงเวลาปัจจุบัน และปล่อยวางอดีตและอนาคต วิธีนี้จะช่วยให้คุณสงบ สติอารมณ์ได้ รู้สึกขอบคุณ ใช้เวลาชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ ความกตัญญูจะช่วยให้คุณเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และดึงดูดประสบการณ์เชิงบวกมากขึ้น มีเมตตาต่อตัวเอง คุณคือนักวิจารณ์ที่แย่ที่สุดของคุณเอง มีน้ำใจและมีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเอง จงภูมิใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณปัจจุบัน รักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณคู่ควรกับความรักและความเคารพไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงรู้สึกภาคภูมิใจและชื่นชมตัวเองตลอดเวลา คุณคือคุณ คุณคือคนเดียวที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้